สวัสดีครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็นพระบรมรูป สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับในอิริยาบถโผนม้าทรงโผนม้าขนาดสูงสุดในประเทศไทยนะครับขณะนี้รูปหล่อแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังขาดของส่วนของฐานนะครับ ซึ่งจะประดิษฐานอยู่ที่ วัดเขาข้างอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยถึงความเป็นมาของโครงการหรือและการจัดหาทุน ในการสร้างฐานประดิษฐานนะครับ ภาพพระที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ ที่จะเป็นของที่ระลึกสมนาคุณให้กับผู้ร่วม บุญสร้างฐานนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยถึงความเป็นมาของพระชุดนี้นะครับว่าเป็นมาอย่างไรและจะต้องทำบุญเท่าไหร่ถึงจะได้ พระสมนาคุณหนึ่งหนึ่งองค์นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุย กับเจ้าของโครงการโดยตรงนะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะครับ ในส่วนของพระสมเด็จกุนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์บุญชัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับกล่าวถึงความเป็นมาแนะนำตัวเองก่อนครับเป็นใครก่อนครับอาจารย์
ครับ ครับผมชื่อสุรศักดิ์อาภรณ์เทวัน
ครับ
เคยเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคราชบุรีอยู่หกปีหกเดือน
ครับผมหกปีหกเดือน
ครับผม
ครับผม
ผมเป็นผู้ที่ศึกษา วัดกลางคลองข่อยจนได้หลักฐานแน่ชัดแน่แล้วว่าสมเด็จพระจันโตมาอยู่ที่นี่ไปธุดงค์ไปมา โดยพบหลักฐานสำคัญคือภาพจิตรกรรมฝาผนังที่พระอุโบสถ วัดอินทรวิหาร ก็เขียนบทความเผยแพร่เป็นคนแรก ทำให้คนรู้จักขึ้นนี่ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองเนี่ยเมื่อผมอยู่ที่ราชบุรีเนี่ยมีคณะพรรคพวกกัน
ครับผม
เรียกว่าคณะ ทำงานตากสินอนุสรณ์
ครับผม
ก็ด้วยความจงรักภักดีและนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อปี สองพันสามร้อยสิบเจ็ด ท่านเป็นพระมหากษัตริย์แล้ว มาบัญชาการรบอยู่ที่ตำบลนางแก้วอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี สี่สิบแปด วัน สาเหตุก็คือว่าพม่าเนี่ย ได้ผลักดันคนมอญ อพยพเข้ามาทางฝ่ายไทยทีนี้ทหารเอกของพม่าเนี่ยเหิมเกริมได้ใจ ก็ล้ำลุกเข้ามาเรื่อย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  เอ่อพระเจ้ากรุงธนบุรีตอนนั้นเนี่ย ก็ให้แม่ทัพนายกองของเราเนี่ยไปต้านเอาไว้ แต่ท่านพิจารณาใคร่ควรแล้วว่า น่าจะเอาไม่อยู่ ท่านจึงต้องเสด็จมาบัญชาการรบด้วยพระองค์เองนอนกลางดินกินกลางทรายอาศัยอยู่ในเขาถ้ำบ้างอะไรบ้างแถววัดเขาข้าง แล้วก็ ที่อื่นๆอีก ที่วัดเขาข้างตำบลนางแก้วอำเภอโพธาราม
ครับผม
เป็นเหตุการณ์ที่สลดใจที่สุดระหว่างที่ท่านมาบัญชาการรบอยู่นั้น ทหารเอกหมอหลวงให้มาส่งข่าวว่าพระราชมารดาคือนางนกเอี้ยงน่ะป่วยหนัก
ครับ
คือพูดง่ายให้พระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยไปดูใจ พระราชมารดา ท่านน้ำตาไหลและตอบไปว่า แม่ก็รัก แผ่นดินไทยก็รัก ถ้าไปตอนนี้เนี่ย อาจจะเพียงพล้ำกับพม่าเราก็จะเสียกรุงธนบุรีอีก นี่คือความเป็นมาเพราะนั้นคณะทำงานเนี่ย เรียกว่ารวบรวม สมทบทุนหาปัจจัยก็เลยหล่อพระบรมรูปพระเจ้าตากสิน พระอิริยาบถโผนม้าโผนม้าคือยกขาหน้าขึ้นตามภาพที่เห็น เสร็จละ น้ำหนักรวมสิริรวมแล้วเนี่ยสามตัน
อันนี้หล่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว
หล่อเสร็จเป็นองค์แล้วประดิษฐานชั่วคราวอยู่ที่วัดเขาข้าง
ล้อมด้วยสี่ล้อมด้วยสี่
ทีนี้ถามว่าทำไมจึงปล่อยให้เวลาล่วงเลยมานานเดิมเราจะประดิษฐานที่เขานมใต้
ครับผม
แต่พอพลเอกประยุทธ์ตอนนั้นปฏิวัติแล้วก็จะแก้กฎหมายป่าไม้ เราก็ไปทำตรงนั้นไม่ได้ ตอนนี้เราได้ที่ดินแล้วซื้อที่ดินติดกับวัดหนึ่งแปลงล้านห้า เก็บเบี้ยใต้ถุนล้านทอดประป่าได้ไปแปดแสนเหลืออีกเจ็ดแสนเจ้าของที่ดินบอก ไม่เป็นไรโอนเลยให้เป็นที่ธรณีสงฆ์ที่เหลือค่อย
ค่อยใช้ในที่หลัง
ถ่ายพระป่า
ครับผม
ทอดพระป่ามาใช้ตอนนี้เราหยุดเรื่องทอดพระป่าซื้อที่ดิน
ครับ
เราก็จะระดมทุนทอดพระป่าเพื่อทำฐาน
ครับ
แล้วอัญเชิญ พระบรมรูป
ครับ
ขึ้นประดิษฐานภายในปีนี้
ครับผม
นะครับ ภายในปีนี้ ทีนี้เราจะ ทอดพระป่าวันอาทิตย์ที่สิบหกกรกฎาคม
ครับ
ตั้งแต่ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเที่ยง ท่านไปตอนไหนก็ได้
ครับผม ครับผม
มีอาหารว่างมีน้ำมีกระปาดุ
เราจะทอดที่วัดไหนครับอาจารย์
วัดเขาข้าง
วัดเขาข้าง
วัดเขาข้างอำเภอ
เพราะตอนนี้ พระบรมรูปเนี่ยประดิษฐานอยู่ที่วัดเขาข้างเราเรียกว่าประดิษฐานชั่วคราวอยู่หลังโบสถ์
ครับ
นะครับ แต่สถานที่ที่เราจะประดิษฐานถาวรก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
ครับผม
ก็คือที่ดินที่เราซื้อได้
ครับ
อยู่หน้าถ้ำมรกต
ครับ
ถ้ำมรกตมีความสำคัญอย่างไร
เดี๋ยวผมจะมาเล่าอีกเรื่องหนึ่งชัดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับอันนี้เราจะมาเข้าเรื่อง
อ่ะ
เราจะหาทุนสร้างวัด
ทีนี้ หาทุนเนี่ยเราก็ตั้งกองพระป่าขึ้นมา มากน้อยทุกคนเนี่ยจะได้รับพระเป็นเครื่องสำนาคุณตอบแทน
ครับผม
พระทั้งหมดนี้จะมอบให้ที่ปรึกษา
ครับ
คณะกรรมการตากสินอนุสรณ์
ครับ
คือคุณพี่บุญชัยจรัสรัศมี
ครับผม ครับผม
มีตำแหน่งทางสังคมหลายอย่าง
ครับผม
บินมาจากภูเก็ตโดยเฉพาะเพื่อ
มา
สนอง
ครับผม
กตัญญูกตเวทิตาต่อสมเด็จเจ้าตากสินก็ขอกราบเรียนเชิญพี่บุญชัยครับ
ก็ถือเป็นภารกิจทำคุณแทนแผ่นดิน
ครับผม ครับ
ในชีวิตปัจฉิมวัยที่เรายังมีชีวิตอายุขัยอยู่ ครับสำหรับพระเครื่องนะครับที่จะ
สมนาคุณ
ใช้คำว่าสมนาคุณกับผู้ที่บริจาคบูชาตั้งกองพระป่า
ครับผม
ที่จะร่วมสร้างฐานพระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่สมรภูมิบางแก้ว
ครับ
วัดเขาข้างอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีให้สำเร็จตามที่ท่านอาจารย์สุรศักดิ์อภรเทวันได้อธิบายว่าจะให้สำเร็จในปีนี้ครับซึ่งขณะนี้การรวบรวมปัจจัยและการสนับสนุนก็หลายๆภาคส่วนได้ร่วมอนุโมทนานะครับแล้วก็ถวายเป็นพระราช สักการะแด่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับสิ่งที่จะมอบ สำหรับผู้ที่ ร่วมบริจาคบูชานะครับ
ครับผม
จะเป็นการตั้งกองพระป่าหรือบริจาคเป็นปัจจัยนี่เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง
ครับผม
ครับโดยคณะกรรมการได้รวบรวมไว้และผ่านการตรวจสอบอายุนะครับการตรวจสอบทางกายภาพทางหลักวิทยาศาสตร์นะครับและภาพขยายมวลมวลสารมีใบรับรองใบรับประกันทุกองค์ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นตามที่ผมได้รับการไว้วางใจให้เป็นผู้ชำนาญการด้านพระสมเด็จนี่เป็นพระสมเด็จบิณฑบาตจากตระกูลใหญ่
ครับ
ขอสงวนนามว่าตระกูลใดนะครับเป็นพระสมเด็จที่สมเด็จโตท่านสร้าง สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง
ครับผม
แล้วนำใส่เรือใส่ย่ามท่านรับบาตรตอนเช้าในละแวกคลองบางกอกน้อย
ครับ
แล้วก็ในในละแวกหลายๆฟากฝั่งคลองในเขต บางกอกน้อยบางกอกใหญ่สมัยโบราณนะครับในกรุงรัตนโกสินทร์ท่านได้กล่าวเป็นอมตะวาจาว่าเก็บไว้ให้ดีๆนะจ๊ะต่อไปจะหายากจ้ะ
ครับ
จนพุทธพาณิชย์นำคำนี้ไปใช้
ครับ
ซึ่งจริงๆท่านบอกกับชาวบ้านให้เก็บไว้ให้ดีๆนะจ๊ะเป็นพระบิณฑบาตที่ท่านแจก
ครับ
ญาติโยมครับนี่ครับนี่เป็นเป็นส่วนหนึ่ง
ได้ได้จากตระกูลใหญ่
ใช่นี่เป็นส่วนหนึ่งครับ
ครับผม
และนี่เป็นพระที่บอกได้เลยว่า
อันนี้พี่บุญชัยมอบให้กรรมการ
อ๋อไม่ไม่เราเราเรา
ของท่าน
อ่า
เรา
อ่านะ
ครับนี่มอบให้กรรมการ
ไม่เราไม่ เราเราเรา
มอบมาให้หาทุน
เราไม่พูดถึง
ครับผม
มอบให้กรรมการเพื่อจะให้กับผู้ที่เจริญศรัทธาครับอันนี้ทราบว่าองค์ละหนึ่งแสนบาท
ครับผม ครับผม
อ่า
นะครับอันนี้เป็นพระชุดเบญจภาคี
ครับผม
ครับพระชุดเบญจภาคีก็มอบสำหรับผู้ที่จะร่วมบริจาคจะเป็นพระป่าตั้งกองพระป่าหรือบริจาคบูชาชุดเบญจภาคีชุดละหนึ่งแสนบาท
ครับผม
มีครบห้าองค์นะครับพระสมเด็จวัดระฆังพระสมเด็จนางพญาพระผงสุพรรณพระซุ้มกอพระรอดมหาวัน
ครับผม
นะครับอันนี้มีพระผงสุพรรณมีครบชุดครับ รู้สึกจะมีทั้งหมดเพียงเจ็ดชุดนะครับ
เจ็ดชุดนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วนี่เป็นพระที่บอกได้เลยว่านี่คือพระกรุวัดกัลยา
ครับผม
ที่ราชสกุลวงศ์ในสมัยรห้าได้เก็บรวบรวมจากพระสมเด็จวัดระฆังบรรจุสถูปเจ้าจอมมารดาแช่ม
ครับผม
วัดกัลยาณมิตรนะครับนี่เป็นวัดกลางคลองข่อยตามที่ได้เรียนข้างต้นว่าท่านอาจารย์
ครับ
สุรศักดิ์อาภรณ์เทวันท่านเป็นผอ.เทคนิคราชบุรีหกปีหกเดือนท่านเป็นผู้ที่ริเริ่มในการศึกษาค้นคว้าและนำมาเผยแผ่จนเป็นที่ปรากฏ
ครับ
ในปัจจุบันนี้ทุกสนามที่มีการประกวดพระได้บรรจุพระชุด พระสมเด็จวัดกลางคลองข่อยไว้ในรายการประกวด
ครับผม
นี่ครับ นี่วัดกลางคลองข่อยครับ
นี่วัดกลางของก่อน
ครับและนี่ถ้าเป็นรักน้ำเกลี้ยงแบบนี้จะเป็นวัดกัลยาณมิตรครับ
ครับผม
และนี่เป็นสายวังครับ
ครับผม
สายประวัติศาสตร์ครับที่ท่านไตรเทพเป็นผู้เปิดกลุ่มนะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นพระที่ที่บอกทำไมใหม่เหลือเกินพระนี่ต้องยอมรับนะครับว่าทางคณะกรรมการท่านมีความวิริยะอุตสาหะที่ท่านล้างพระได้สวยงามมากครับผมใช้คำว่าล้างพระได้สวยงามมาก
ครับผม นี่พระที่ผ่านการล้าง
ครับนี่เป็นพระสมเด็จ
ครับผม
สายวังนะครับบรรจุพระธาตุพนมจำลอง
ครับ
วัดมงคลสถานสุทาวาสวัดพระแก้ววังหน้าซึ่งปัจจุบันคือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติครับ
ครับผม
นี่เป็นวัดกลางคลองข่อยครับ ครับนี่เป็นวัดกรุวัดกัลยาอันนี้เป็นกรุวัด พระธาตุพนมจำลองครับ
ครับผม
ซึ่งพระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุจำลองจำลอง
ใช่ครับใช่ครับปัจจุบันคือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเดิม
ยังเหลืออีกองค์หนึ่งนะครับเจดีย์องค์นี้
ไม่เหลือ
ครับยัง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 มีครับยังมีอยู่องค์หนึ่งแต่องค์ที่เป็นพระธาตุพนมจำลองล่มไปแล้ว
ยังยัง ยังมีองค์หนึ่งครับ ลงไปแล้วนะครับ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้จะชมได้ที่ปัจจุบันจะอยู่ที่ วิทยาลัย รู้สึกจะจะเรียกว่าเมื่อก่อนเป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์
ครับผม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อนามครับ
ครับ อันนี้เป็นอะไรครับ
นี่เป็นกรุวัด พระธาตุพนมจำลองครับ
ครับผม
ครับสวยงามมากครับระบุพศไว้เลยนะครับสองสี่หนึ่งหนึ่งครับ
มองดูเหมือนพระใหม่แต่ผ่านการ
ครับผม
ตรวจสอบ
ตรวจผ่านการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์แล้วครับ
เช็ค
อาจารย์ครับอันนี้ให้ร่วมบุญเท่าไหร่ครับทั้งอ่ายังไงมีมี
คือคือคือผมไม่สามารถบอกได้รายละเอียดแต่ว่ามากน้อยเนี่ยทุกคนจะได้พระหมด เราเตรียมไว้
ถ้าถ้าเขาบอกร้อยสองร้อยอ่ะ
ร้อยสองร้อยก็มีให้
มีให้
มีให้
นี่นะครับเป็นพระที่จะไปร่วมทุนสร้างฐาน
แต่ แต่อ่าให้ให้
ประดิษฐาน นี่นะครับ
นี่ครับ งดงามมากครับ
นี่นะครับ นี่นะครับอาจารย์บุญชัยมาให้ข้อมูลเอง
ผมมาการันตีโดยเฉพาะเลยว่าพระที่มอบให้เป็นพระที่เจ้าพระคุณสมเด็จโตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ครับ ครับ
ในการพิธีพุทธาภิเษกเพื่อบรรจุไว้ในพระธาตุพนมจำลอง
ครับผม
พระธาตุพนมจำลององค์นี้บอกได้เลยว่าผู้ที่บรรจุคือ พระสมสมเด็จพระบวรราชเจ้า
อาจารย์ครับอาจารย์ได้ครับ
ครับสมเด็จพระบวรราชเจ้าพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งดำรงพระยศเป็นวังหน้าแต่ได้รับการสถาปนาเป็นมหาพระมหากษัตริย์องค์ที่สองโดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าครับ เพราะนั้นจึงนับได้ว่าเป็นพระที่มีพุทธาภิเษกโดยพิธีหลวงที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญที่สุดครับ ครับ
อาจารย์ครับอาจารย์บุญชัยครับทำไมอาจารย์ถึงกล้ารับรองพระชุดนี้ครับ หลายคนอาจจะไม่มั่นใจอาจารย์
อันนี้บอกได้เลยนะครับคือผมได้รับการยอมรับเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในด้านพระสมเด็จ
ครับผม
ผมไม่เป็นผู้ที่ซื้อขายพระ
ครับ
ผมมีแต่วิทยาการความรู้ผมเป็น คณะกรรมการให้คำปรึกษาเรียนรู้พระสมเด็จวัดระฆังยี่สิบแปดกลุ่ม
ครับ
มีสมาชิกมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน
ครับ
ในไลน์กลุ่มผมแต่ละวันผมจะต้องใช้เวลาลบไลน์กลุ่มบุคคลประมาณสามชั่วโมงมีมากกว่าเจ็ดร้อยคน
ครับ
แล้วก็ใน เฟซบุ๊ก ผมมีเพื่อน อีก สามหมื่น กว่าคนครับ
ครับที่
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะเป็นการยืนยันว่าทุกคนยอมรับว่าบุญชัยจรัสรัศมีเป็นผู้ให้องค์ความรู้ผมเป็นผู้เผยแผ่ในหลายๆวิทยาการของเจ้าพระคุณสมเด็จโต
ครับผม
จนบอกได้เลยว่าในศาสตร์อย่างหนึ่งคือสมาธิญาณจิตเจ้าพระคุณสมเด็จโตติดต่อที่ผมได้
ครับผมนี่นะครับก็สามารถร่วมบุญที่อาจารย์ได้เบอร์เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมขึ้นไว้หน้าจอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ถ่ายรูปนามบัตรไปเลย
ใช่ครับสถานที่ติดต่อครับได้เลยครับ
ครับ นี่ครับเบอร์อาจารย์พูดเบอร์โทรศัพท์ทีนะครับอีกครั้งนึงครับ
เอ่อ
บอก
เบอร์ของผมนะครับ สุรศักดิ์อาภรณ์เทวัน
ครับผม
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้า เก้า แปด ศูนย์ ห้า
อันนี้ถ้าใครจะมาร่วมบุญก็โทรมาหาอาจารย์โดยตรง
ก็โทรมามาผมให้ข้อมูลได้
ครับผม
ผมเกษียณแล้วจากราชบุรีตอนนี้ผมอยู่อยุธยาครับ
อยู่อยุธยา
ครับผม
นี่นะครับถ้าใครอยากได้พระร่วมบุญกับอาจารย์นะครับ พระที่พระบิณฑบาตนี้องค์ครับชุดเท่าไหร่ครับอาจารย์
องค์ละหนึ่งแสนบาทครับ
ชุดละหนึ่งแสนบาทนะครับ
องค์ละครับ
องค์ละหนึ่งแสนบาทนะครับ
เพราะนี่คือพระที่ทางสมาธิจิตญาณจิตแล้วก็การตรวจพลัง จักรวาลดินฟ้าปรากฏว่าผู้ที่สร้างคือสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีสร้างในสมัยรัชกาลที่สาม
ครับผม
ตามระบุพศก็คือ สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง
ครับผม
ครับและโดยบุญยฤทธิ์แห่งผู้สร้างได้อาราธนาพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธเจ้าสี่พระองค์บรรจุไว้ในทุกองค์ขององค์พระครับ
อาจารย์สุรศักดิ์ครับครั้งนี้เนี่ยเราใช้งบประมาณในการสร้างฐานเท่าไหร่ครับ
คือต้องระดมให้ได้ขั้นต่ำประมาณนะครับ
ครับ
แปดแสนเพื่อทำฐานเนี่ย
แปดแสนบาท
ทีนี้ผมก็รู้จักในแวดวงครูช่างก่อสร้างกับบริษัทปูนซีเมนต์ที่เขาเขากำลังเปิดตัวยี่ห้อใหม่
ครับผม ครับ
ผมกำลังจะขอบอกบุญเข้าไปว่าเขาไม่บริจาคเป็นปัจจัยก็บริจาคปูนซีเมนต์
ครับ
เราจะได้ประหยัดค่าใช้จ่าย
ครับผม
ทีนี้นอกจากพระที่พูดผมย้ำนะครับว่า
ครับ
คุณคุณไปร่วมพระป่าร้อยบาทเนี่ย
ครับ
เราก็มีพระที่เขาทำและมีพิธีอย่างดีเตรียมไว้ให้
อ๋อพระพระใหม่ในพิธี
ก็มีแต่ถ้ามีปัจจัยมากหน่อยก็สัมมนาคุณให้
ครับผม ครับ
ตามที่เห็นข้างบนนี้ท
ครับผม
ีนี้ผมจะเพิ่มเติมคุณไตรเทพว่า
ครับ
อันนี้คุณไตรเทพเคยเคยได้ไปละ
อันนี้เป็นเหรียญอะไรครับอาจารย์
เหรียญพระเจ้าตากก็เรียกว่าโผนม้า
ครับผม
ข้างหน้าเป็นรูปพระเจ้าตากโผนม้า
เหรียญพระเจ้าตากโขม้านะครับ
นี่ดูดูดูถ่ายถ่ายจากอันนี้เงาไหมเนี่ย
ครับผม
เห็นนะ
อ่าครับผม
และข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยเป็นตาประจำพระองค์
ตาประจำ ตาประจำพระองค์
คือเป็นครุฑ
ครับ
ครุฑที่ไม่เหมือนที่อื่นเขาครุฑที่อื่นเขาหันหน้าตรงอันนี้เบี่ยง
ครับ ครับ
และความแหลมคมของเล็บ กับที่เท้าและปากจะงอยเนี่ย มันหมายความว่ามีพลังมีอำนาจ
ครับ
เพราะนั้นเหรียญเหรียญพระเจ้าตากรุ่นนี้ เราเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ
ครับผม
นะ พิธีดีมากปลุกเสกที่วัดเชิงท่า
ครับ
วัดเชิงท่าที่อยุธยามีความสำคัญยังไง พระเจ้าตากสินตอนเป็นเด็กตัวเล็กๆวิ่งเล่นอยู่ที่วัดนี้ พอบวชก็บวชที่วัดนี้
ครับผม
สองพรรษาเป็นเป็นเป็นวัดประวัติศาสตร์
ครับผม
แล้วก็ เหรียญนี้เป็นเหรียญประวัติศาสตร์เพราะเกจิดังอยุธยาห้ารูปที่ปลุกเสกเหรียญนี้
ครับผม
มรณภาพไปแล้วสี่รูป
อ่ะเหรียญรุ่นนี้ให้บูชาเหรียญเท่าไหร่ยังไง
สามร้อยบาทครับมีมีไม่ไม่มากละ
อ๋อเป็นราคาสามร้อยบาทนะครับ
นะ
นี่นะครับสำหรับผู้ที่จะไป
แล้วก็เกจิดังที่มรณภาพไปแล้วที่ร่วม อธิษฐานจิตเนี่ยเช่น
ครับ
หลวงพ่อหวนวัดพุทธไทยสวรรค์ หลวงพ่ออุดมวัดพิชัยสงคราม
ครับผม
หลวงพ่อเฉลิมวัดพญาตหลวงพ่อกันนั่นนะนะ
ครับ ครับผม
ก็มรณภาพไปแล้ว
ครับ
ก็ ไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้ละ
ครับผม
สามร้อยครับยังมีอยู่
ยังพอมีอยู่
ครับผม
จำนวนจำกัด
นี่นะครับก็คือถ้าใครอยากได้เหรียญ
ครับ
ไม่อยากได้พระสมเด็จ
ครับ
ก็ก็นี่ที่เนี่ย
ก็คือเปิดโอกาสให้คนที่มีปัจจัยน้อยก็จะได้วัตถุมงคลที่มีคุณค่า
ครับผม นี่นะครับก็ร่วมบุญได้ตามเบอร์บัญชีที่ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่บอกนะครับ
หมายเลขโทรศัพท์แต่จริงๆแล้วอยากให้ใครที่ยังไม่เคยไปถ้าพอไปได้
ครับผม
ให้ไปเห็นกับตาตัวเองว่าพระบรมรูปโผนม้าเนี่ย
ครับ
ในในภาพนี้ไม่มีมีทหารเอกอีกสี่คน
มีทหารอีกสี่คน
เหมือนเหมือนที่เมืองจันทร์ก็สร้าง
ครับผม
นะทหารเอก
นี่นะครับ
นะ ไปดู
การทำช่องใช้วิธีแบบนี้นะครับต้นทุนในการทำไม่มี นี่นะครับ พระเจ้าตากสินโผมา ก็จะทอดพระป่าวันไหนก็จะ
วันอาทิตย์ที่สิบหก
ครับผม
กรกฎาคม
ครับผม
เริ่มตั้งแต่เก้านาฬิกาถึงเที่ยง
ครับผมอาทิตย์
นะแต่ใครจะไปกราบสักการะในโอกาสอื่นก็เชิญ
ครับผม
ที่วัดเขาข้าม
ครับ
ใกล้ๆกับวัดเขาช่องพานคังคาวร้อยล้าน
ครับผมที่อาจารย์บุญชัยถือเนี่ยอะไรครับอาจารย์
นี่คือหนังสือ
นะ
จากคณะทำงานตากสินอนุสรณ์นะครับที่สร้างพระบรมราชานุสรณ์นะครับสมเด็จพระเจ้าตากสิน
ครับผม ครับ
ที่สมรภูมิบางแก้วนะครับ
ครับผม
วัดเขาข้างอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีอันนี้เป็นหนังสือที่จะสมนาคุณให้กับท่านที่บริจาครายใหญ่
ครับผมเป็นหนังสือ
ที่จะได้พระสมเด็จนะครับ
ครับผม
แล้วก็ในนี้จะจะเป็นตำนานของการสร้างพระสมเด็จเจ้าประคุณนะครับทั้งวังหน้าวังหลังนะครับทั้งอาสายวัดกัลยาวัดระฆัง
ครับ นี่นะครับ เป็นหนังสือที่อาจารย์รวบรวมขึ้นมานะครับ
วัดบางขุนพรหมนะครับครับวัดบางขุนพรหมแล้วก็
อ้าวมอบ
วัดกลางคลองข่อยมีทุกพิมพ์ทรงครับในนี้มีหลายร้อยพิมพ์ทรงครับ
ครับ ครับผม
หนังสือเล่มนี้ใช้เวลารวบรวมการ การหา
ครับ
ข้อมูลมากว่าเจ็ดปีครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์เรื่องหนังสือเดี๋ยวอันนี้ให้อาจารย์อีกคลิปหนึ่งนะครับ
อ่าโอเคแต่ว่าให้อ่ามอบมอบเลยให้คุณ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยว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 ครับผม
พรเทพหนึ่งเล่ม
นี่นะครับ ก็ร่วมบุญการตามได้ตามที่บอกนะครับ
ทางนี้ค่ะไปไป
ก็ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับ